สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 81 วิญญาณเท่านั้น ข้าจะออกไป เทพสัตว์ผู้พิทักษ์กล่าวลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือเกาะโบฮีเมีย เสียงของเขาแผ่ไปทั่วเกาะ จำไว้ว่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเป็นทายาทของโรงเรียน คุณจะถูกตามล่าถ้าคุณพยายามที่จะลอบสังหารเขา ครับ ทายาทพูดพร้อมโค้งคำนับเป็นหนึ่งเดียว ทายาทกลั้นหายใจไม่คลายจนกระทั่งเทพผู้พิทักษ์หายตัวไป หมายความว่ายังไงเนี่ย มีคนพูดขึ้น ตลอดประวัติศาสตร์ของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ มีการสังหารระหว่างทายาทแต่โรงเรียนเทพบรรพบุรุษไม่เคยตามล่าพวกมัน ทำไมอัศวินกลืนโคลนถึงถูกล่าแม้ว่าเขาจะถูกนำตัวกลับมา นี่คือ เจ้าโง่ขนาดไหนถึงไม่เข้าใจเรื่องนี้ คนอื่นเข้ามาแทรก เห็นได้ชัดว่าโรงเรียนบรรพบุรุษของพระเจ้าให้การดูแลเป็นพิเศษแก่จักรพรรดิเบลดริเวอร์คุณไม่เห็นหรือว่าโรงเรียน ชื่นชอบจักรพรรดิซูชงอย่างไรตอนนี้พวกเขากำลังชื่นชอบจักรพรรดิเบลดริเวอร์อย่างนั้น คุณหมายถึงจักรพรรดิเบลดริเวอร์จะเป็นเหมือนจักรพรรดิซูชงอีกคนเหรอ จากศักยภาพของเขาเขาอาจจะไม่ด้อยกว่าจักรพรรดิซูชงเมื่อเขากลายเป็นนักสู้อมตะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดโรงเรียนเทพบรรพบุรุษปฏิบัติต่อเขาเป็นพิเศษ ทายาทจากทุกเผ่าพันธุ์ในจักรวาลยังคงพูดต่อไปในขณะที่บินจากไปราวกับลำแสง แต่ทายาทบางคน โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับมอบหมายงานจากเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเอง รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ฉันจะฆ่าเขาได้ยังไง อัศวินแห่งแสงสงสัยเมื่อมองไปที่หลัวเฟิงที่ยืนอยู่หน้าพระราชวังจากระยะไกล เขาอารมณ์เสียอย่างมาก ตอนนี้ไม่มีทางฆ่าเขาแล้ว ทันใดนั้นหลัวเฟิงเงยหน้าขึ้นและยิ้มเยาะตรงไปที่อัศวินแห่งแสง มันเป็นรูปลักษณ์ที่กล่าวว่า มาฆ่าฉันสิถ้านายกล้าพอ อัศวินแห่งแสงรู้ว่ามนุษย์ได้รู้แล้วว่าเขาเป็นนักฆ่า เขาเคลื่อนย้ายตัวเองและหายตัวไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ หลัวเฟิงยืนอยู่หน้าวังของเขาและมองดูทายาทนับไม่ถ้วนจากไป ความคิดท่วมท้นจิตใจของเขาเทพแห่งสัตว์อสูรกล่าวต่อหน้าสาธารณชนก่อนหน้านี้ว่าอัศวินกลืนโคลนจะถูกตามล่าโดยสำนักบรรพบุรุษเทพแม้หลังจากที่เขาถูกนำตัวกลับมาก็ตาม แม้ว่าร่างกายของหลัวเฟิงจะยังคงอยู่ในวงแหวนในขณะนั้น แต่ร่างกายโมชาของเขาได้ยินทุกคำพูด โรงเรียนเทพบรรพบุรุษให้การดูแลเป็นพิเศษแก่ฉัน หลัวเฟิงคิดแต่เมื่อคิดอีกทีดูเหมือนว่าข้าไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับจักรพรรดิซูชงในใจพวกเขาจักรพรรดิซูชงได้รับสมบัติที่แท้จริง2ชิ้นในขณะที่ข้าไม่ได้รับ หลัวเฟิงหันหลังกลับไปที่วังของเขา แล้วเขาก็ปิดประตูทันที แม้ว่าฉันจะปลอดภัยในวังแต่เทคนิคหลายร่างกายของฉันได้ถูกเปิดเผยแล้ว หลัวเฟิงกล่าว ต้องมีจุดอ่อนสำหรับเทคนิคหลายร่าง ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยร่างกายดั้งเดิมของฉันควรอยู่ในอาณาเขตของมนุษย์ดีกว่า หลัวเฟิงเดินไปที่พระราชวังด้านข้างแห่งหนึ่ง และร่างของโมชาได้กลับไปสู่โลกภายในแล้วแหวนตกลงไปบนฝ่ามือของหลัวเฟิง เขายืนอยู่ในวังด้านข้างเมื่อเขาเห็นลำแสงที่พร่ามัว แสงสีทองและตราการขนส่งของพระเจ้าเขาเห็นดินแดนแห่งเทพที่ไร้ขอบเขตอยู่อีกฟากหนึ่งของทางเดินสีทอง สู้ เทเลพอร์ต 5 นาทีต่อมาแสงสีทองก็สว่างขึ้นอีกครั้งและหลัวเฟิงก็กลับไป ท่านอาจารย์ จักรพรรดิหัวใจเฉียบแหลมกล่าวพร้อมรออยู่ที่วังด้านข้างแล้ว หลัวเฟิงหัวเราะและยิ้มเมื่อเทคนิคหลายร่างกายของเขาถูกเปิดเผย เขาได้ส่งแกนกลางของเขาไปยังพื้นที่ลับดึกดำบรรพ์ในจักรวาลเสมือนจริง เขาได้มอบหมายให้จักรพรรดิเทียนเฉินสวมแหวนซึ่งมีร่างอสูรเขาทองและแกนกลางชีวิต หลัวเฟิงรู้ว่าเขาจะถูกลอบสังหาร ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะไม่นำชุดเกราะเมคาออกมา ข้าจะออกไปรับมรดก หลัวเฟิงกล่าว อาจารย์ข้าจะไปกับท่าน เถาวัลย์แกว่งไปมาแม้ว่าจะไม่น่าเป็นไปได้ที่จะถูกลอบสังหารอีกครั้ง แต่ฉันก็ต้องระวัง หลัวเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลัวเฟิงเดินออกจากวังของเขาแทนที่จะ teleport ตัวเอง หลังจากเดินข้ามเกาะโบฮีเนียไปครึ่งชั่วโมง เขาก็มาถึงวังของเทพสัตว์ผู้พิทักษ์ แน่นอนหลัวเฟิงได้รับความสนใจจากผู้มีอำนาจนับไม่ถ้วนด้วยการเดินในที่โล่งเป็นเวลานาน รวมถึงอัศวินแห่งจักรวาลสองคนที่ได้รับคำสั่งให้ฆ่าเขา อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ การฆ่าเขาไม่ใช่ปัญหาหากพวกเขาสามารถฆ่าเขาได้เขาจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งและความตายของพวกเขาก็จะไร้ผลอัศวินแห่งจักรวาลทั้งสองฉลาดพอที่จะไม่ทำอย่างนั้น สู้ หลัวเฟิงก้าวเข้าไปในน้ำตก จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดไปรับมรดก หนึ่งในอัศวินแห่งจักรวาลกล่าว เขาสามารถรับมรดกได้ทุกเมื่อที่ต้องการ อีกคนกล่าว ท้ายที่สุดเขามีแต้มเกียรติยศมากกว่า 600,000 แต้มดินแดนแห่งมรดกได้กลายเป็นดินแดนของเขาแล้ว ทายาทของเผ่าพันธุ์อื่นเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ขณะที่หลัวเฟิงกำลังรับมรดกข่าวแพร่กระจายและมหาอำนาจทั้งหมดของจักรวาลก็รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น เผ่าพันธุ์ปีศาจเผ่าพันธุ์แมลงและเผ่าพันธุ์หุ่นยนต์ต่างก็โกรธเคือง มันแย่มากพอแล้วที่มีมนุษย์มีพลังมาก ตอนนี้เขามีเทคนิคหลายร่างอีกมันไม่ยุติธรรมเลยที่มีพรสวรรค์ที่หาที่เปรียบมิได้ในเผ่าพันธุ์มนุษย์ เทคนิคหลายร่างไม่สามารถได้รับจากการฝึก มันเป็นเทคนิคที่มีเพียงบางเผ่าพันธุ์และสิ่งมีชีวิตพิเศษเท่านั้น โดยปกติมันยากมากที่จะฆ่านักสู้อมตะด้วยเทคนิคหลายตัว เนื่องจากร่างกายอื่นๆสามารถใช้เพื่อชุบชีวิตนักสู้ที่ถูกฆ่าได้ ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นคือการสูญเสียพลังงานจำนวนมากในกระบวนการนี้ ปรมาจารย์จักรวาลไม่มีทางอื่นที่จะฆ่าจักรพรรดิเบลดริเวอร์ได้นอกจากการควบคุมหรือกัดเซาะจิตวิญญาณของเขา นี่เป็นวิธีเดียวที่จะจัดการกับผู้ทรงพลังด้วยเทคนิคหลายร่าง ไปวางแผนแกนหลักของภาคส่วนของเขาจะต้องซ่อนอยู่ในที่ปลอดภัยที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ มีทางเดียวเท่านั้นที่จะฆ่าเขา และนั่นคือการควบคุมจิตวิญญาณของเขา สิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจสูงสุดและมหาอำนาจทุกคนรู้ว่าแก่นแท้คือจุดอ่อนของหลัวเฟิง ตราบใดที่เขายังคงเป็นเจ้าแห่ง sector ถ้าเขากลายเป็นนักสู้ที่ไม่มีวันตาย แก่นก็จะกลายเป็นดินแดนเทพเจ้า ซึ่งจะกลายเป็นจุดอ่อนใหม่ของเขา อย่างไรก็ตามประเทศแห่งเทพเจ้าสามารถซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในช่องว่างระหว่างชั้น ซึ่งทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะค้นพบ นักสู้อมตะที่มีเทคนิคหลายร่างมักจะทิ้งศพไว้ในประเทศเทพในกรณีที่ร่างอื่นๆของเขาถูกทำลายกล่าวอีกในหนึ่งวิธีเดียวที่จะฆ่านักสู้อมตะด้วยเทคนิคหลายร่างกายคือการควบคุมวิญญาณของพวกเขา วิญญาณเป็นองค์ประกอบทั่วไปที่เชื่อมโยงร่างกายต่างๆร่างกายต่างกันแต่ก็มีเจตจำนงเหมือนกันร่างทั้งสามของหลัวเฟิงเชื่อมต่อถึงกันและเมื่อวิญญาณหนึ่งถูกควบคุมอีกสองคนก็จะเหมือนกันหากวิญญาณถูกกัดเซาะร่างกายอื่นๆก็จะถูกกัดเซาะเช่นเดียวกันมันทำงานเหมือนไวรัส ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟคำรามด้วยความโกรธอัศวินกลืนโคลนจะถูกล่าโดยเทพบรรพบุรุษแม้ว่าเขาจะถูกนำกลับมาแล้วก็ตาม พวกเขาต้องการค่าชดเชยจากเผ่าปีศาจของเรา เผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นโกรธแค้นที่สุดในบรรดาศัตรูของเผ่าพันธุ์มนุษย์ การตายของอัศวินแห่งจักรวาลได้กินพลังงานเพียงเศษเสี้ยวของจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีด และบางทีความแข็งแกร่งของโลกที่ใช้ในการฟื้นฟูร่างกายของเขากลับมีค่าน้อยกว่าองค์ประกอบแบบผสม อัศวินกลืนโคลนอยู่ในสภาพที่น่าสงสาร เป็นเรื่องปกติที่กลุ่มของเขาต้องการมากกว่า เจ้าแห่งสกายวูฟหากเราปฏิเสธที่จะทำเช่นนี้เผ่าพันธุ์อื่นในพันธมิตรจะผิดหวัง ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟตะโกนด้วยความโกรธเขาโกรธมนุษย์โดยเฉพาะผู้นำเมืองพริมอลเคออสและจักรพรรดิเบลดริเวอร์เขายืนอยู่หน้าพระราชวังหมาป่านภาและจ้องมองไปที่เมกัสที่เหมือนงู คุณจะต้องรับผิดชอบค่าชดเชยแต่ตอนนี้ให้ฉันถามคุณก่อนคุณมีความคิดจะฆ่าเบลดริเวอร์เอ็มเพอเรอร์อย่างไร เมกัสที่เหมือนงูคร่ำครวญขณะที่มันพูดว่าทางเดียวคือควบคุมวิญญาณของเขา แล้วเราจะทำได้ยังไงล่ะปรมาจารย์แห่งสกายวูฟถาม ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟสิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดตอนนี้คือคำสั่งจากโรงเรียน โรงเรียนต้องให้คุณค่ากับมนุษย์อย่างมาก มันต้องการฝึกให้เขาเป็นเหมือนจักรพรรดิซูชงคนที่สองอย่างไรก็ตามเขายังไม่แข็งแกร่งพอดังนั้นโรงเรียนไม่ได้เปิดเผยว่าชอบเขามากแค่ไหน เครื่องหมายมรณะบนอัศวินกลืนโคลนได้ขัดขวางอัศวินจักรวาลในโรงเรียนจากการฆ่าเบลดริเวอร์เอ็มเพอเรอร์และยังมีอัศวินจักรวาลเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเผ่าอสูรของเราในโรงเรียนสิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้คือรอ เดี๋ยวก่อนจะรอถึงเมื่อไหร่ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟคำรามใครรู้บ้างว่าเมื่อไหร่ตราบใดที่จักรพรรดิเบดริเวอร์ยังคงอยู่ในอาณาเขตของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สามารถทำอะไรกับมันได้แม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลที่เชี่ยวชาญในการควบคุมวิญญาณก็ยังกลัวที่จะถูกตามล่าโดยสำนักเทพบรรพบุรุษเพื่อเป็นการตอบแทนที่โจมตีเขาท้ายที่สุดมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลอัศวินแห่งจักรวาลไม่กลัวที่จะถูกเผ่าพันธุ์มนุษย์ไล่ล่า แต่แท้จริงแล้วพวกเขากลัวการถูกล่าโดยสำนักเทพบรรพบุรุษ ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟรู้ว่าศิษย์ของเขาไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ไปเขาสั่งเขาหันหลังกลับและเดินเข้าไปในวังหมาป่านภา เกาะโบฮีเนียดินแดนลับของมรดกเทพสัตว์ร้ายในหุบเขาลึกอัศวินจิวเฟ้งมองไปที่หลัวเฟิงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ยินดีด้วยจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเขากล่าวชื่อของคุณหายไปจากอันดับทายาทระดับ3แล้วและได้เข้าสู่ทายาทระดับ4แล้วคุณได้เสร็จสิ้นการสืบทอดระดับ3แล้ว ครับหลัวเฟิงพยักหน้าการต่อสู้ 620,000 ครั้งด้วยพรสวรรค์ทั้งหมดจากเผ่าพันธุ์อื่นช่วยเขาได้มากและด้วยความเข้าใจและการฝึกฝน900 ปีเขาได้เสร็จสิ้นการสืบทอดระดับที่3ในคราวเดียว